สบายดี ท่านผู้ชมผู้ฟัง มื้อนี้ก็ มาพ้อกับสาวลาวใต้คือเก่าเนาะ ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังคือเก่าเด้อพี่น้อง ไผมักเรื่องลี้ลับไผมักเรื่องหลอน ให้มาฟังอยู่บ้านสาวลาวใต้เนาะ มีครบทั้งหลอนทั้งเรื่องลี้ลับเนาะ มื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิมาเล่าเรื่อง โรคระบาดหมู่บ้าน ร้อยกว่าปีเนาะ ย้อนไปสมัย ร้อยปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะว่ามีโรคระบาดเนาะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านนี้ก็สิตั้งอยู่ข้างๆหมู่บ้านสาวลาวใต้เองเนาะบ่ห่างกันปานใดเนาะ ไกลกันประมาณสัก โลหนึ่งเนาะ หมู่บ้านนี้ก็สิเป็นหมู่บ้านที่แบบก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะหมู่บ้านสมัยฝรั่งเศสเนาะ เพิ่นก็สิมาค้าขายอยู่หั้นเนาะเพิ่นก็ แบบ เป็นแบบค้าขายเป็นแบบ เจริญเนาะอยู่หั้นเนาะก็มีสะพานมีขัวเนาะขัวที่ยัง บ่ทันได้ ตอนสมัยสาวลาวใต้ยังน้อยๆก็ ยังเห็นเสาอยู่เนาะเสาสะพานเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้ล้มไปแล้วเนาะยังแต่วัดเนาะ ที่นี่หมู่บ้านแต่ก่อนเขาเจ้าก็อยู่แบบ อยู่แบบกินดีอยู่ดีเนาะค้าขายนะกับฝรั่งเนาะค้าขายอยู่กันแบบ สันติสุขเนาะแบบมีความสุขค้าขายบัดนี้อยู่มาปีหนึ่งเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะอยู่มาปีหนึ่ง เกิดโรคระบาดเนาะโรค ชื่อโรคกะโรคอหิวานั่นเองเนาะคือโรคท้องร่วงแล้วก็ท้องเสียเนาะ จะเป็นแต่หมู่บ้านนั่นเนาะเพราะว่าถ้าเป็นแล้วเขาก็สิบ่ให้คนออกจากหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านสาวลาวใต้ก็บ่ได้เป็นเนาะเพราะว่า เป็นเทิงน้ำเนาะบ่แม่นใต้น้ำเนาะ เป็นเทิงแบบหมู่บ้านเทิงเนาะเทิงต้นน้ำแต่เขาอยู่ลุ่มบ้านสาวลาวใต้เนาะ ที่นี่ คนตายตายหลายแบบตายจนแบบ แบบอยู่แถวหน้าที่แถวปลายนา แถวปลายนาเนาะมีแต่แบบหลุมฝังศพแบบไห กระดูกจั่งซี้เนาะ ตอนสมัยน้อยน้อยก็เห็นหลายเนาะพวกไหกระดูกพวกหลุมฝังศพพวกธาตุเก่าเก่าจั่งซี้เนาะ ก็ยังอยู่กลางนาก็มีเนาะธาตุเก่าเก่าเดี๋ยวนี้เนาะ ส่วนไหกระดูกส่วนอันนั้นก็ เปื่อยไปนำเนาะบางคนก็ ชาวไร่ชาวนาก็ ขุดเอาไปตั้งหม้องใหม่ซี้นะเนาะก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะแต่เห็นเป็นจั่งซั้นเนาะตอนสมัยยังน้อยเนาะ แบบโรคระบาดเนาะ ก็จะติดต่อกันแบบ ตายเกือบเบิดหมู่บ้านเนาะเกือบเบิดเนาะแต่ว่าบ่เบิดดอกเนาะ ยังน้อยหนึ่งเขาเขาเจ้าก็ หนีไปฝรั่งเศสเบิดเนาะ กะทิมแต่หมู่บ้านนั้นห่างไว้เนาะ ก็สิมีวัดเก่าซึ่งแบบโหสุดยอดเนาะเฮียนเนาะ แล้วก็ มีวัดเก่าบ้านเก่าเนาะก็เสาแต่สมัยตอนสาวลาวใต้ยังน้อยๆไปเลาะเบิ่งแต่กี้เนาะ ก็สิมีเสาห้างเนาะเสาแบบเสาโบสถ์เสาอันนี้ก็ยังอยู่เนาะ วัดก็ยังเห็นเท่าทุกมื้อนี้ก็ยังเห็นเนาะถ้าได้เมื่อเดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะวัดเก่านี่เนาะ ที่นี่มองห้องอะเนาะห้อง บัดห้องบัดเก่ามันก็สิมีห้องลงไปเนาะห้องก็หมายถึงห้วยน้อยๆห้วยอะ ป่าไผ่นะป่าไผ่คิดออกว่าพี่น้องป่าหน่อไม้ไผ่เนาะ ไปเนาะ เดี๋ยวนี้ คนก็มักแบบไปใส่เบ็ดกบจั่งซี้เนาะมามาใส่เบ็ดกบอยู่หั้นเนาะบางคนก็ อันแบบกบหลายหลายเด้พี่น้อง บางคนมาก็แบบซี้เนาะ พอมาฮอดก็ อันตอนมาใส่ก็บ่เป็นหยังเนาะบ่พอพอตอนมายามประมาณ อั่น สองสามทุ่มสิสิมีแบบ มื้อหนึ่งเนาะอ้ายน่ะเพิ่นมาใส่เบ็ดกบคนข้างแบบ ข้างนาข้างนาเนาะเพิ่นมาใส่เบ็ดกบห้องนั่นเนาะ ทีนี้เพิ่นก็ เลาว่ามีคนมาถามแล้วเนาะว่า อั่นได้กบอยู่บ่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ทีนี้เลาเลาก็ แนมมันเลาก็บ่รู้ว่าไผถามเพราะว่ามากันสองคนบุคคลที่สามจักมาแต่ไสเนาะมาถามว่าได้กบบ่ว่าซั้น ทีนี้เลาเลาก็แนมเลาหาเนาะว่าแม่นไผถามแม่นไผถาม ถามกันก็ว่าบ่ได้ถามหมอหนึ่งก็เป็นคนแบบ เสียบเหยื่อเนาะปลดกบหมอหนึ่งก็เป็นคนเยื้อง มานำกันน่ะนะบัดนี้ พอแนมหาผู้ที่เห็นยืนอยู่ทางหลังเนาะ ทีนี้หัวบ่มี หัวบ่มีก็เลยบัดนี้บุ พากันแล่นทั้งไผทั้งมันเนาะแบบโอ้ย้านหลายแบบ ถามแล้วหัวบ่มีเนาะพากันแล่นบัดนี้ แล่นไปก็เลย เขาก็เมื่อเนาะโอ้ยแบบไข้สั่นเลยบัดนี้ เขาก็บวชเบิดสองเลยบ่ได้สึกเลยเนาะเท่าคุมื้อนี้เนาะเพราะว่าย้านแรงเนาะอยู่หั้นเนาะ บัดนี้ก็มีเหตุการณ์หนึ่งอีกเนาะ หลวงพ่อเพิ่นแบบตกน้ำแล้วก็ไหลมาข้างอยู่บ้าน บ้านร้างหลังนี้เนาะ โอ้ยพี่น้องแบบสยองแรงเนาะไผไปเก็บบักม่วงนี่แบบ ย้อนขาลงมาได้เทิงพู้นเนาะ ดอกสนั่นเลยเนาะ แบบบ่กล้าเข้าไปเลยถ้ากลางเว็นกล้าไปบัดนี้อยู่หั้นไปเฮ็ดปวกก็เกิดหน่อไม้อิหยังก็หลายเนาะโอ้ยตาย้านหลาย อันแบบ ตัวหม้องเขามาใส่เบ็ดกบก็บ่มีไผกล้ามาใส่เลยเท่าทุกวันนี้เนาะ ส่วนเหรียญเก่าเหรียญหยังก็ยังอยู่คือเก่าบ่มีไผกล้าเอาเนาะเพราะว่า ถ้าเอาก็ไปนำเนาะ แบบเรื่องโรคระบาดนี่แบบคนตายอยู่หมู่บ้านนั้นหลาย เดี๋ยวนี้ก็ดูก็ยังก็ยังคือเก่าเนาะ สาวลาวใต้เมื่อก็ ยังเห็นวัดนั่นก็คือเก่าเนาะ แต่ว่าถามว่าย้านบ่ก็เพราะว่าเราเกิดอยู่แถวนั้นเราก็บ่ค่อยย้านปานใดเนาะเพราะว่า ก็บ่เคยเห็นได้ยินแต่เขาเว้าสู่ฟังเนาะ หลายคนถ้าแบบไปใส่เบ็ดกบแถวนา สาวลาวใต้ก็สิได้ยินเสียงไห้เสียงหยังขี่ม้าขี่หยังเนาะเท่าทุกมื้อนี้เนาะ เป็นจั่งใดพี่น้อง เรื่องที่สาวลาวใต้ก็จบพอดีเนาะก็ประมาณนี้เนาะประมาณแบบวัดเก่าแล้วเป็นโรคระบาดพากันตายอยู่หั้นเนาะ ก็อาจสิสิงสถิตอยู่หั้นแล้วก็บ่ได้ไปเนาะบ่ได้ไปเกิดหยังเนาะ ก็เห็นนั่น คนเขามาลงเลขหั้นนะพี่น้องมาขอเลขก็หลายอยู่เดะ แต่บ่รู้ว่าได้บ่เห็นบอกว่าแล่นกันกระเจิดกระเจิงเนาะ อันแบบเขาก็ย้านจั่งซี้นะพี่น้องโอ้ยเป็นตาย้านหลายเนาะ เป็นตาย้านหลายเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สาวลาวใต้ก็เล่าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิบ่สยองปานใดเนาะเพราะว่ามันเป็นโรคระบาดเก่าเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะว่าสาวลาวใต้สิมาเล่าหยังสู่พี่น้องฟังอีก รับรองแบบ โอ้ยสยองแน่พี่น้องพี่น้อง รับรองสยองขวัญทุกเรื่องเนาะเรื่องที่แบบเรื่องเก่าๆสมัยฝรั่งเศสสิสาวลาวใต้สิมาเล่าสู่ฟังเนาะเพราะว่า ฟังมาหลายเนาะพี่น้องแบบผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมักเล่าสู่ฟังเพราะว่า สาวลาวใต้ไปตามภูตามเขาก็สิเห็นแบบระเบิดเก่า แบบลูกส่ำกำปั้นลูกส่ำขาอิสังก็หลายเนาะก็เลยแบบถามว่าเออมันแม่นหยังเกิดหยังขึ้นแล้วก็เห็นขุมขุมระเบิดเก่าอะสิหลายขุมอยู่ ก็เลยแบบก็เลยถามผู้เฒ่าผู้แก่ว่าขุมหยังเกิดอิหยังขึ้นแถวนี้ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวสาวลาวใต้คลิปหน้าสาวลาวใต้จะมาเล่าสู่ฟังเนาะเรื่องแบบนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้สาวลาวใต้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกัน ถ้าไผมีคลิปแบบเรื่องเล่าสยองสยองก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อพี่น้อง ถ้าสาวลาวใต้เว้าแบบติดๆขัดๆก็ขอโทษขออภัยขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวลาวใต้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าไลค์เด้อพี่น้องเด้อ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย